สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆ ที่ทำได้ที่บ้านช่วงโควิดมาแนะนำกันครับ เป็นเรื่องการแปรรูปจากนม เอ เราจะให้ใครมาช่วยเราดีนะ อ่า วันนี้เราพบกับผู้เชี่ยวชาญ และเป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนทุนสวก ผู้ที่จะมาบอกเล่าผลิตภัณฑ์การแปรรูปจากนมกันครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อดรอำพลวริธิธรรมนะครับ เป็นนักเรียนทุนสวกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ไปเรียนทางด้าน Animal Science ที่ประเทศเยอรมันนะครับ ปัจจุบันนี้ทำงานอยู่ที่กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์กรมปศุสัตว์นะครับ ในตำแหน่งผู้อำนวยการกอง ก็มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการแปรรูปสินค้าปศุสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าเนื้อนมไข่นะครับ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยจะพาไปดูวิธีการทำนมข้นหวานแบบง่ายๆที่ทำได้ในครัวเรือนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
วันนี้เราจะมาทำผลิตภัณฑ์ แปรรูปผลิตภัณฑ์นมข้นหวานจากน้ำนมโคไทยสไตล์โฮมเมดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแนะนำอุปกรณ์กันก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ
อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง หม้อชั้นนอก ใส่น้ำสำหรับตุ๋น สอง หม้อชั้นใน สำหรับใส่ส่วนผสม สาม เตาแก๊ส สี่ เครื่องชั่งสำหรับชั่งส่วนผสม ห้า ชาม สำหรับใส่ส่วนผสม หก ไม้พาย สำหรับกวนส่วนผสม เจ็ด บรรจุภัณฑ์ สำหรับใส่นมข้นหวาน ที่ต้องเป็นบรรจุภัณฑ์ที่แห้ง ปิดสนิท และทนร้อน แปด ชาม สำหรับทำให้เย็น ส่วนผสม หนึ่ง น้ำนมโคสด หนึ่งจุดหกเจ็ดห้า กิโลกรัม สอง น้ำตาล หกร้อยยี่สิบห้า กรัม สาม นมผง สองร้อย กรัม วัตถุดิบสำหรับทำนมข้นหวานสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบสำหรับทำเบเกอรี่ทั่วไป วิธีทำ หนึ่ง ชั่งส่วนผสม น้ำนม น้ำตาลทราย นมผง สอง ใส่นมลงในหม้อ ตุ๋นให้อุ่น สาม เติมน้ำตาลและนมผงลงไป สี่ กวนส่วนผสมให้เข้ากันจนหนืด ห้า บรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ขณะร้อน หก ทำให้เย็นโดยแช่ในน้ำเย็นจัด
เพิ่มอุณหภูมิไปที่ หกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ หกสิบ องศาแล้วนะคะ เราจะทำการเติมนมผงแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หลังจากนี้เราจะกวนผสมไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคค่ะ อุ้ยคุยกันไปนานมากเลยค่ะ ครบสามชั่วโมงแล้วนะคะ นี่เป็นนมข้นหวานที่เราใช้ระยะเวลาการกวนมาประมาณสามชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ จะเห็นว่ามีความข้นหนืดนะคะ โอเค เราจะทำการบรรจุร้อนนะคะ อย่างเห็นว่าตอนที่เรากวนนมข้นหวานเสร็จนะคะ อุณหภูมิจะค่อนข้างร้อนนะคะ ใกล้เคียงกับอุณหภูมิน้ำเดือด เราก็จะทำการบรรจุร้อนลงในภาชนะบรรจุ อาจจะเป็นขวดแก้วที่มีการทนความร้อนก็ได้ หรือว่าพลาสติก กล่องพลาสติกที่ทนร้อนนะคะ เราก็จะบรรจุเลยค่ะ ตอนนี้ นมข้นหวานร้อนของเราอยู่ในถ้วยแล้วนะคะ เราจะทำการลดอุณหภูมิลงนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะที่มีน้ำที่เย็นจัดนะคะ ซึ่งของเราเราใช้ น้ำผสมน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำที่เย็นจัดใส่ลงไปนะคะ บรรจุภัณฑ์เป็นบรรจุภัณฑ์ปิดสนิทนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นมข้นหวานของเรานะคะ เย็นแล้วนะคะ
ครับก็ที่จบไปแล้วเป็นขั้นตอนการทำนมข้นหวานในครัวเรือนนะครับ ก็ใช้วัตถุดิบง่ายๆที่หาได้ในท้องถิ่น ก็ยังมีคลิปต่อไปอีกมากมายเกี่ยวกับเรื่องความรู้จากสวกนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากเรามีไอเดียในการวิจัยและก็พัฒนาด้านการเกษตร ให้มาขอทุนดีๆได้ที่สวกครับ
เป็นไงกันบ้างครับ ทำกันได้ไหมเอ่ย อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปครับ คิดถึงวิจัยเกษตร คิดถึง สวก.